พารวยบ่
ค่ะสวัสดีค่ะพรพระรวยค่ะพี่
โอ้ติดตามพี่แหละถึงได้มา
บอก แฟนคลับมันมานี่แฟนคลับโอ้ยขอบคุณหลาย
จ้าจ้าแฟนคลับเจ้านี่ค่ะ
ๆ ค่ะค่ะค่ะ
พี่บอกพารวย
ยืมมาได้ใส่ค่ะแม่สวัสดีค่ะ
มาแต่สกลค่ะ
มาได้สกลเนาะค่ะเนาะค่ะโอ้ยจังไดก็ให้ช่วงให้เศร้าเด้
จ้า โอ้สาธุสาธุค่ะค่ะ
อผู้มารักสมรักษาก็ได้ค่ะ ค่ะ
ติดตามตลอด
ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
สันกับว่าได้มา
ค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะ
ตามอยู่ไปติดตามอยู่ติว่าติดตามมานะเจ้านี่ล่ะเดี๋ยวนี้นั่น
เออสวัสดีเด้อค่ะแม่ อ๋อขอบคุณหลายๆค่ะคุณแม่ค่ะ
บ่เคยมาก็สิได้มานี่ล่ะ
ค่ะ เอาให้ช่วงให้เศร้าเด้อแม่เด้อเออคุณ
ให้เจ้าไหนล่ะเรามาบ่ได้
ฮะ
จากนี้ไปมันไกล
ไปใส่
ผู้เลือก
บ่ไก่แม่บ่ไก่
สารกดไลค์กดแชร์ให้อยู่เด้อ
ประมาณ ค่ะขอบคุณค่ะแม่ค่ะ
ติดตามตลอด
ค่ะขอบคุณค่ะโอ้ยหนางามๆออกส่องลูกจังหน่อยเนี่ย
เอาใหญ่ออก
เดินทางปลอดภัยค่ะแม่ปู
เว้าเว้าความเก่าความหลังที่ไปเจอกันอยู่โคกสว่างพุ่นนะไปพ้อเพิ่นมันไปออกลูกอยู่พุ่นเนาะ
เออ โอ้เจอกันอยุโคก โอ้อยุโคกสว่าง อันนี้คุณพี่เห็นมาแต่ปีพศอะไรคะนี่
เออ ห้วยบ่แม่นตอนนั้นบ่แม่นมัน มันก็จื่อบ่ได้เนาะมันสองสองปีตั้งแต่ทางนี่บ่ทันยังเป็นขี้ดินแดงพุ่นเด้
โอ้
เออ มันบ่ได้ดังตอนนั้นนั่น
เออนั่น
เพิ่น เพิ่นไปออกลูกอยู่อั่นมันโคกสว่างนำมันนางตาดเพิ่นน่ะนะ
เออ โอ้น้ำน้ำหลวงตา
น้ำน้ำนางตามมันปูอั่นปูอั่น
โอ้โอ้โอ้ปูตามอ๋อ
มันโคกสว่างเฮาอะนะ
โอ้ โอ้โอ้
มานี่แล้วเราไปเบิ่งเพิ่นออกเนาะตอนแรก
เออไปเบิ้งไปเห็นกับตาเป็นบ่
ตอนแรกเออตอนแรกก็บ่อยากเชื่อเด้แต่ว่า
เออเออตอนแรกก็บ่อยาก
เฮาเห็นกับตาจังซี้เนาะ
เออเห็นกับตาเนาะอืม
เห็นกับตาแล้วแม่นั่นแม่นั่นบังเอิญเพิ่นเจ็บ
อ่า
ไปอัน อันที่จริงอันสิไปอันสำนักนั่นสำนักโคกสว่างนั่น
เออ โอ้โอ้
ไปแล้วไปพ้อเพิ่นอยู่หันแม่น่ะเจ็บท้อง
อืม
เจ็บท้องร้อนทั้งขี้ทั้งหากเนาะ
เออเออ
เพิ่นนี่ละอันเฮ็ดให้เป่าให้อันว่าอั่นมีแนวนำเรามาอัน
อ่า เออเออ
อันอยากอันเราหันว่าแตาอันแม่หันเอาอันให้อันคนขี้เหล้าบักขี้เหล้าไปเอาให้มันเลยกินก่อน
โอ้
มานี่ละเพิ่นนี่เฮ็ดให้ละเศร้าจัดปัด
อ่าอืมอืม
หัวแต่สิมาดังอีกนี่ล่ะตอนนั้นเพิ่นนี่ล่ะเออแล้วเอาแม่แม่แม่ว่าซั่นอันเพิ่นนั่นพรพารวยนี่
เออ ตอน เออค่อน อ่า
พรพารวยเอาออกแล้วแม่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 ว่าซั่นเบิ่งมาเบิ่งอีกแม่นี่ว่าซั่น
เออ
บัดนี้มันดังได้นี่ก็เลยว่าจังซี่เนาะ
อ่าอ่า
เออ นั่นล่ะ
เออ
แต่กี้บ่มีคนเนาะ
ตะกี้
อ่า
ตะกี้กูเว้าผู้ใดก็บ่เชื่อกูเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะอันเอออีแม่ว่า
เออเออโอ้โอ้ โอ้โอ้พวกแม่แม่แม่ของพี่อีกเทื่อนึง
แม่จ้ะ
โอ้โอ้แม่แม่โอ้
แม่ พาพาแม่ไปสำนักอันอยู่โคกสว่าง
อ่าอ่า
สำนักนางตามมันมันรู้จักเขาน่ะนะเขาก็โทรเอากันเนาะ
เอาบัดนี้ผู้ลางคนก็ว่าให้ทางช่องนี่ว่าพวกร่วงโลกว่าซั่นว่าเอา
บ่ถูกต้องดอก
เออเนาะบ่บ่น่าเว้าเด้เพราะว่าเฮา
บ่อั่น มัน
ยาดองเฮาทำบุญบ่ต้องไป
มัน
เออนะ
ผู้ผู้เฮาเชื่อผู้เชื่อผู้บ่เชื่อก็ธรรมดาหั้นล่ะ
เออ อ่าอ่า
แต่ว่าอั่นอัน
ไปหาหมอก็ไปแล้ว
เออ
เฮาไปเห็นเนาะตอนแรกเฮาก็บ่เชื่อ
เออ
เฮาก็บ่เชื่อคือกัน
อ่า
เออ ว่าเอ้ามันพาพาพากันมาหยังมาร่วมอยู่เรือนหลังนั้นน่ะนะ
อ่าอ่า
เข้าไปเบิ่ง
เฮ็ดจังไดล่ะอันพ่อใหญ่อันนี้ก็มาบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้บาดนี้
โอ้เดี๋ยวตูดตูดไปใกล้ๆก็ได้เดี๋ยวเพิ่นออกมาหาดอกตูดไปใกล้ๆก็ได้แม่ตูดไปใกล้ๆเด้อนี่คุณพ่อเพิ่นมารักษาคุณพ่อค่ะให้สวงให้เศร้าเด้อพ่อเด้อค่ะ
ก็เลยอันนั้นล่ะเอาอันเห็นแน่นเห็นนี่แน่นพรพารวยเนาะก็เลยเอาส่งไปเพิ่น
เออ อ่าอ่า
ส่งไปเพิ่นเพิ่นก็เลยอยากมาก็เลยพามาเพราะว่าเฮาเคยมานะ
ก็เลยอยากมา
อืมเออข้าวก้อนหินข้าวก้อนหินเอออืมก็เลยพามาเนาะแม่เนาะ
ก็เลยพามา
อ่าแต่ว่าเห็นกับตาหันเห็นแต่โดนปีแล้ว
โอ้ยบ่แม่นตั้งแต่ปีพศ62แต่ทางนี่ยังเป็นขี้ดินแดงแหม
โอ้แต่ทางเป็น
นี่แม่เส้นนี่เส้นลัดไปอัน มันโค้งออกไปนี่น่ะ
เพิ่นรักษาคนมาหลายปีแล้ว แต่ว่าบ่มีผู้มาถ่ายบ่บ่บ่เออ
อัน บ
คนเลยบ่รู้อืม
่ อันเออ
แต่บ่
บ่ออกสื่อบ่รู้
บ่เฮาก็บ่มีคนออกสื่อเฮาก็เคยมา
แต่ว่า ค่ะมี FC ถ่ายพร้อมได้นี่พ่อ <laughs> พรพ่อรวยพ่อพรพ่อรวย
เว้าเว้าความเก่าความหลังให้เราฟัง
ว่ารวยยังติดเสียงก็ได้ดอก
เออ
อืม
ว่าเพิ่นเห็นแต่โดนปีแล้ว
บัดนี้ล่ะก็ก็เลยพาอั่น
ก็เห็นต้องคลิปนี่แหละ
เออ
บัดนี้มาเห็นนี่ล่ะมาเห็นอีกเทื่อนี่ล่ะ
แต่คลิปหาหวย
อ่า
ตะกี้พระ
บัดนี้
มาอยู่แต่ว่าเราก็มีแต่ขึ้นไปอยู่ทางกาฬสินธุ์
เดี๋ยวเขาเจ้าก็นอน
บัดนี้รักษาผู้เฒ่าด้วยบัดนี้
เนาะ ว่าสิว่า
บัดนี้คลิปรักษาผู้เฒ่า
เห็นแต่อยู่หม่องนี้เนาะ เออ
ตะกี้เราก็บ่ได้ปัวคน
ทั้งแต่หมุนค้ำกันเนาะทั้งเทื่อย่างได้หั่นนะ
ค่ะ อ่า
ว่าแต่ย่างได้หรอก
อ่า
เออ
ว่าแต่ตายเห็นพุ่งเลยดิ
เออ
เออ
สมัยนั้นเราบ่ได้ปัวคน
นั่นแหละ
โอ
ส้มัยนั้นหั่น
อ่าอ่า
เราไปอันเราไปอันอันเรื่องออกลูกแล้วนี่เราก็ไป
โอ้ยแล้วข้าวเดียว
แก่
อ่า
เขาข้าวเดียว
นั่นแก่นี่นะ
อ่าอ่าอ่า
เฮาบังเอิญไปพ้อกันน่ะ
อืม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 
อาจจะเลี้ยงคิ้วหยังเจ้าเขาย่างบ่ได้นี่แล้วก็
ความว่า
เออ
สิเลี้ยงบ่เป็น
ออกไปเซออกไปทางใดก่อนที่ไปหาสารปู่หรือแม่
แม่
ฮะ
สารปู่เรื่องนี้เด้อแม่ไป
อืม
ค่ะเด้อเอาเดี๋ยวขอบคุณเพิ่นก่อนค่ะขอบคุณคุณพี่เด้อค่ะเด้อที่บางเรื่องเฮาก็ทันได้ฮู้เนาะก็ได้จากคุณพี่มากก็ว่าเพิ่นคลอดมาแต่หลายปีแล้ว
บ่ โอ้หลายปีแล้ว
ค่ะ แต่ว่าบ่ได้โด่งได้ดังอิหยังเพราะว่าบ่มีทางช่องนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพรพารวยค่ะแม่สวัสดีค่ะ
อัน บ่บ่บ่ มา อ่า
ค่ะอ่าสายบุญค่ะ สายบุญ อันนี้สายบุญค่ะ
อันนี้ล่ะจนกว่าพรพารวยละออกก็เลย
ว่าสิมาแต่เช้าเลยถามหมู่อยู่
ค่ะ
เอาให้หมู่เบิ่ง
พอดีว่าซั่น
ค่ะ
เออ
ตะกี้เฮาเว้าเขาก็บ่เชื่อเฮาดอก
โอ้ โอ้ค่ะค่ะค่ะ
หั้นนะ มันบ่เชื่อเฮาเว้าอีแม่ก็ว่าเห็นบ่มันพากันเชื่อกูแล้วก็ว่าอยู่
ค่ะ เออ
อีแม่หั่น
เอ อ
บัดนี้เราก็เออ
อืม
เห็นว่าอ้ายเป็นเนาะก็เลย
อืม
แชร์ไป
โอ
เพิ่นอ้
แชร์
เฮ็ดจังได
อกมาเพิ่นอ
ไป
สิเอาเข้าไปได้ซั่นเด้เดี๋ยวนี้
อกมาจักปีแล้วหนิ
ฮะ
เพิ่นได้ออกข่าว
ฮ้วยข้อยตั้งแต่ข้อยว่าข้อยแม่นข้อยมาหากันกันตั้งแต่บ่แม่น
ไปทั้งหม
พ.ศ. หกสิบสองหกสิบสาม
มีแต่คันคนบ่บางแหน่ไปพุ่น
อืม
คนมัน
อืม
แต่กี้มันบ่ดังดอกบ่ได้ปัวคน
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวสิขอให้ก่อนเด้อเดี๋ยวแม่ลูกสิ
บ่เพิ่นเพิ่นบ่แม่นว่าบ่ดัง
จ้า
ขอให้เด้อ
เพิ่นบ่ได้ เพิ่นบ่ได้ออกข่าว
จ้า
ติดต่อแอดก็บ่ได้รู้เนาะ ก็สิบ่ได้เซา
ค่ะโอ้สาธุสาธุมันนี่กินแล้วเป็นยังไงกิน
ก็ดี
เป็นยัง
ก็ดีก็แต่มื้อหั้นได้ค่ะ
โอ้ดีก็เก่า
อั่น ไปฮอดครึ่งทาง ไปฮอดครึ่งทางแล้ว เอ้า ไปเข้าห้องน้ำ ย่างไปแล้วตัวเบา
อ่า
ขาก็บ่หนัก ตอนมาสิหนัก
อ่า
หนักย่างมาจั่งซี้
อ่า
ย่างมา
โอ้ได้ลากมาตอนมาได้ลากขามา
ค่ะเลยไปกลางทางไปฮอดประมาณเลยคำตากล้าไป
อ่า
ไปเข้าห้องน้ำ ไปเข้าห้องน้ำแล้ว เอ้า กันคือย่างได้แล้วว่ะ
อ่า
แล้วย่างแล้วเบาเบามาเลยเดะ
อ๋อค่ะค่ะ
โอ้ เที่ยวสองนี่
อืม
เที่ยวสอง
เจ้าเป็นหยัง
โอ๊ย ข้อยปวดขามานี่สองปีแล้ว
โอ้
ก็ก็ปวดกันแล้วนี่ก็สิมา
อั่นสามปีแล้วนะ ไปไสก็คลานเดะ เข้าห้องน้ำก็คลาน
อืม
ยกขาบ่ได้
กดถ่ายรูปให้จักบาทได้นั่น
เออนั่งพับเพียบบ่ได้ยืนขา
กดถ่ายรูปกดถ่ายรูปเล่าจักบาท
อั่น เวลาเข้าห้องน้ำก็คลานเข้าเดะ
สูน้ำเนี่ย
เวลาสิลุกก็
เศร้าแมันบ่นี้
เออ บัดนี้เขาว่าดีขึ้น
อ่า
สาธุข้อยว่าให้ดีให้เซา
บ่แม่นทรมาน
หลายหมอเลย
อืม
ข้อยก็เป็นหนักกว่าเจ้าพู้นน่ะ
อืมอืม
เอาเอาไปกิน
อืม
ห่อสิไปกรุงเทพ
เออ
ก็เลยขอเพิ่นเพื่อสิได้มา
ไปให้
อืม
ดำนา
แฟนอยู่เฮือน
เออ
กินหมด
เออ
กินหมดได
มามาแต่ไสค่ะ
บ่เลยเดะ
คุณพี่ค่ะเดินทางมาแต่
มาแต่บึงคงหลงจ้า
โอ้มาแต่บึงโขงหลงอ้าวนี่เด้คุณแม่ได้สิไปบึงโขงหลงนี่พี่กัดแม่ นี่นี่น้ำก้นเพิ่นไปเลย
เออ
นี่นี่คุณแม่เพิ่นอยากไปเที่ยวบึงโขงหลงนี่
ถ้าไผเชื่อถือก็มาค่ะค่ะแต่และค่ะ
เออ เออเอามาฝากฝากฝาก
อ่านี่ก็ยังอันถามมาจนสุดทาง
ค่ะ ถ้าไผเชื่อถือศรัทธาก็ดี
ค่ะ ใคร
ถ้าอยากมาน่ะ สงสารนะถึงบอกค่ะ
ค่ะแต่คือจังคุณพี่นี่เนาะ
จ้า
ได้ลากขาแต่ตอนนี้เบาแล้วยกได้อ๋อ
ค่ะย่างได้ปกติ
ค่ะ
ค่ะ โอ
แต่ แต่ก็
้
แต่ก็บ่ปวดนะ นอกจากเราสิย่างไปตกหลุมตกหยังเราจะปวด
โอ
ปวด้แล้วก็ดีคือเก่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะสาธุ
ถ้าแม่นพี่น้องอยากมาก็มาได้
ค่ะสา
ค่ะ
ค่ะ
สาธุค่ะ
พี่เดินทางอนุญาตเดินทางมาจากเทือแล้วคะ
มาจากสกล สองค่ะ
สองเทือ
เทือแล้วขาที่ลาก เดี๋ยวนี้บ่ได้ลากแล้ว
บ่ลาก
อืม
ตอนเข้าห้องน้ำก็ได้คลานเอา
โอ
ค่ะ
ตอ้นนี้อยากว่าเกือบปกติจากร้อยก็สิเหลือประมาณสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ค่ะเอาสา
โอ้ดีซะเนาะ
ค่ะสาธุ
เอา FC ท่านใดที่ฝากฝากเอ่อ
ยังว่า จ้าก็ได้จากนี่แหละแอดนี่แหละ
ค่ะ
เออ
เบิ่งติดตามเพิ่นตลอดก็เลยว่า บางคนเขาก็ว่า โอ๊ย สิไปเฮ็ดวิสังคันแม่นมันดีแท้เขาก็บ่มีโรงบาลแหละเขาเจ้าว่า
เออเออมันก็
แต่เราก็เชื่อศรัทธาของเรา
เออ มันก็หลายคนหลายคนเบาเนาะค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอาเอาอนุญาตฝากบอก FC อีกเทื่อหนึ่งเลยคุณแม่ค่ะ
เออ
อ้าวถ้า FC คนใดอยากมาก็มาได้เด้อค่ะ
จ้า
เออ
คิดว่าแล้วแต่คำศรัทธานะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราคิดอย่างอื่นก็บ่ต้องมา
ค่ะ
ค่ะอาสาธุ
สาธุค่ะ
สาธุสาธุ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
จากปากผู้รักษาแล้วหายเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
ค่ะนี่ก็นี่ละค่ะ เบิ้งเบิ้งสภาพเพิ่นมารักษาที่แรกเพิ่นก็
บ่ได้โกหกบ่ได้หลอกลวง แต่ไผมา เห็นกับตาถึงจะเชื่อได้
เอาเอาเว้าเว้าให้พ่อน้ำเนี่ยบางอย่างนี่ไม่ได้อิหยังก่อน
ถ้าไผบ่ ถ้าไผบ่อันนั้นก็ศรัทธาก็มาค่ะ
อืม
สิได้ดีขึ้น
อ่าอันนี้ก็บ่ได้
ถ้าผู้ใดบ่ศรัทธาก็บ่ได้บังคับให้มาค่ะ แล้วแต่
ค่ะบ่ได้บ่ได้โกหกบ่ได้หยังผู้ใด
ค่ะ บ่ได้โกหกบ่ได้หลอกลวงเรื่องจริงมาเห็นกับตาค่ะ
ค่ะเอาสาธุอีกรอบค่ะ
สา
สาธุอีกรอบค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะอืมค่ะ อืมค่ะ ผู้เพิ่นมารักสมรักษาเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ อืมอืมค่ะนี่เป็นความเชื่อแอดขอแกล้งนะคะเด้อค่ะ ค่ะ เป็น
ไป
เบิดเบิดทุกคนแล้วบ่
เขาเจ้าเอาไปแล้วนะ
ค่ะขอย้ำค่ะ พี่น้องคะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ผู้ใดเชื่อผู้ใดศรัทธาก็ค่อยมาเด้อค่ะ พี่น้องเด้อบ่เชื่อบ่ศรัทธาก็ผ่านไปเนาะค่ะ พี่น้องค่ะคลิปนี้แอดค่ะ
ศรัทธาเนาะ ศรัทธาจังได๋มา
เออเอาแม่
เห็นแล้วเบิดจ้ะจังได๋มานี่
ค่ะโอ้แม่มาแต่ไสค่ะ
มาแต่กุสุมานจ้ะ
ค่ะ มาแต่กุสุมานเนาะค่ะโอ้ยเดินทางไกลตัวนี้แม่
จ้ะ
อุ้ยมาเถอะนะซื้อเสื้อแบบสีดำๆมาฝากพรพระรวยเด้อพรพระรวยสิซื้อต่อดอกเสียมาสแกนเสือ
เดี๋ยว
<laughs> มักผานี่แม่แม่ผาที่เฮาใส่นี่
บ่
เนาะอืม
มาแต่เขาวงนาคู่พุ่นแหละนี่กาฬสินธุ์
เออนั่นล่ะเอองามงามงามเออ
มาแต่กาฬสินธุ์นำกันนี่หลายคนค่ะทางมาอยู่กุสุมานหั่นน่ะจ้ะ
โอ้มาแต่กาล โอ้เห็นคลิปแล้วก็ศรัทธาก็เลยอยากมารักสมรักษาเนาะแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
ค่ะ อันนี้ก็ขอย้ำขอเตือนเนาะค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะผู้ใดศรัทธาก็ค่อยมา คุณแม่โทษนะค่ะ คุณแม่บ่สสบายแนวใดเนาะค่ะ
ปวดแอว
ปวดแอว
หอนท้องนำหั่นนะ
โอ้ปวดแอวห้อนท้อง
แล้วก็อยากวินนำปวดนี่ปวดเส้นปวดเอ็นนี่นะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะค่ะ เดินทางมากก็ให้ช่วงให้เศร้าได้อแม่เด้
จ้ะสา
อค่ะ
ธุ
ค่ะค่ะ
เป็นอะไรบางดวง
เพิ่นก็ว่านั่นอยู่เพิ่นว่าดีอยู่บ่เป็นหยังในครอบครัวก็ดี
ค่ะ
นี่นี่นี่ผู้นี้เป็นคนเบิ่งพาหมู่มามื้อนั้นก็ไทบ้านมา
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไผก็บ่รู้จัก
ผมมันละเบิ่งอันนี้ก่อนนี่จังค่ายให้เขาเจ้ามาก่อน
เพิ่นว่าโอ้ ก็เลยว่า
โอ้
ตามให้มาเรื่อยๆ
พรพารวยเด้อสนบอกกันเขาเจ้าหั้น
อืม
เพราะว่า
นะเขาเจ้าก็เฮ็ด
ค่ะ
ผู้เฒ่าสองคนมาเพิ่นย่างได้เด้
ค่ะเออ
ตาบ่เห็นหุ่งก็เห็นหุ่ง
ตาเราก็เห็นหุงได้
อ้า
แจ้งได้ตาเรา
อืมอืมอืม
ตาแล้วก็แจ้งแล้วก็พ่วงคนกูเห็นผู้นั้นเห็นผู้นี้เราสู้แล้วว่า
เออ
บัดนี้
แต่พวกแล้วก็ย่างงงงก
โอ้เนาะพ่อเนาะนี่มันเป็นความศรัทธาเนาะมาจากกาฬสินธุ์พุ่นเด้อ
ครับ ครับ ครับ
จ้า
นี่บ่ได้มาไกลๆค่ะ
มาจากกาฬสินธุ์พุ่นแหละ
อืม
นี่เด้หมู่ก็มานี่มาทีหลัง
เนาะพ่อเนาะโอ้จังใดก็ขอบคุณเด้อที่
จ้าจ้า
เมตตา เบิ่งช่องพรผ้ารวยอยู่
มันก็สิมาอีกหลายอยู่ดอก
แต่นี่ก็เมื่อนี่ก็สิมาอีกอยู่เขาเจ้าสิมา
อืม ค่ะ อืมสันตัวเนาะพ่อเนาะแนวเฮาเดี๋ยวบ่เห็นเนาะ
อันนั้นซื้ออันนั้นซื้อก็ซื้อตรงโพดบ่ได้เอาคิดซัดตัวนั้น
แม่นแม่น
เนาะ
ซื้อเลขอะ
แอดคือกันแล้วก็แอดแอดก็ซื้อจังซั่นล่ะ
คำออกตัวนั้นนะเบิ่งบ่ได้คนหั่น
แม่นเนาะอ่า จังว่าอัน
ยังสิมาอีกหลายอยู่
ค่ะ โอ
เห็นพวกผมเห็นพวกผมกลับไปนี่
้ค่ะ
บ่พี่น้อง
แหละ
เออ
ก็มียางบ่ได้หั้นนะแต่ว่าเราพาลงเอ็นเราหายังอันนั้นอยู่เราว่าไปหายางได้
โอ้ ค่ะ อ๋อ
เราเว้า
ค่ะว่าเพิ่นก็จังซี่ล่ะมาบ่ได้รู้จักผู้ใดได้คือจังคุณพ่อคุณแม่กับแฟนคลับทางช่องเนาะเฮาก็มาถามไทย
นั่นแหละ
กางแต่ว่าคนที่ตาบ่เห็นหงเนี่ยมาเห็นหง
กัน
เออพ่อใหญ่น่ะเราเห็น
เมื่อ
เออ
หงได้เราเมื่อแหละ
เห็นหงได้ละเมื่อ
เอ
ตาแจ้งได้
อ เออ
กินไปแล้วเฮากันเฮาสาธุให้ช่วงให้เช้าเบิดทุกอย่างทุก้แนว
เออตา โอ พ่อตาเราบ่เห็นหงมาได้เห็นหงติพ่อ
ครับเห็นหง
เห็นหง
อืม
พ่อใหญ่พัวอันพ่อใหญ่พัวนั่นก็ย่างบ่ได้
อ่า
กาย่างได้บาดนี่โอ้ยเราว่า
อ่า
เราบ่ได้ซักไม้คนเฒ่าเลยแหละเราย่างได้เลย
เราสิมาอีกอยู่
เออ
ลูกเราสิพามา
อันนี้ฟังฟังจากปากคุณพ่อมาจากกุสุมานหรือว่ากาฬสินธุ์มาจากกับพ่อ
พุทธมานครับ
โอ้กุสุมานกาฬสินธุ์เนาะพ่อเนาะ
พุทธมาน ครับ
กาฬสินธุ์มาอยู่กุสุมาน
โอ
ให้กาฬสินธุ์มาอยู่กุสุมาน
้ อืม อันนี้แต่ไผสิลบหลู่เนาะผู้ลบหลู่ไปก็ลบหลู่
ครับ
แม่น
เนาะพ่อเนาะผู้ศรัทธาก็เพิ่นก็มาเนาะพ่อ
ครับครับครับ มามีพุทธทาล่ะที่ให้มาน่ะ
มุเจ้ามุเจ้าลงไปทางไหน
ค่ะ ลง
ลงออกไปต้องปุ๊
ทางผู้ทางใดดอกเขาเจ้าบ่อยตีกลับ
เออ
เออ
ก็เลยกดให้เขาเจ้าเบิ่งอีก
มาพรเจริญ
ค่ะ
กดของเจ้าเนี่ยเขาเจ้าว่ามันมาทางนี้นะดอก
อ่า ค่ะค่ะ
เอานี่พวกข่อยมาเส้นนี่ว่าลัดออกมันว่าเข้าดึงรถ
อืม
ไปฮอดหนาวัดกลับมานี่อีก
อืม ค่ะ
เพราะว่ามันอยากกันดารเนี่ยนะต้องถามเอา
อืม ค่ะ
มันจำแต่สี่แยกไฟแดงนั่นแหละ
ค่ะ
มาสุดก่อนนี่บ่เห็นเจ้า
โอ้สงสัยแอดไปเฮ็ดข้าวทางนอกอยู่ค่ะ
โอ้มือนั่นบ่ได้นี่นี่
อันนี้ก็เศร้าแล้วได้นี่มากินยาเท่านึงแล้วได้นี่
ว่าเอาเป็นเป็นหยังค่ะ คุณพ่อคุณพ่อ
เป็นเบาหวานเป็นน้ำแข็งน้ำขานี่ล่ะ
โอ้ โอ
นี่แหละผมแนะนำให้เพิ่นมาน่ะที่ว่าเพิ่นมาน่ะเพิ่น
้ เออเออเออเอาแล้วบัดนี้มาเห็นกับตาแล้วเว้าสู่ FC เฮาฟังแหน่พ่อ
ก็ ให้อยู่อันพาเพิ่นมาสองสามคนก็ไปถามมันเบิ่งเพิ่นก็ว่ามันไข้อยู่เพิ่นอยาก้มาอีกอยู่หั่นบ่ทันได้มีเงินค่ารถมา
อืม โอ ค่ะเพราะอันค่ารักษามันบ่แพง
บ่แพงดอก
แพง
ค่ารักษานี่บ้านๆเนาะพ่อเนาะ
ครับ
แต่ว่าค่ารถมานี่ติพี่น้องมันบ่พอ
ต้องร่วมกันออก
มันต้อง
เออ
คือว่า
มาหลายๆคนน่ะนะ
โอ้ต้องมาหลายคนมันไกลเนาะพ่อเนาะ
ครับไกล
อันอีกพ่อใหญ่หนึงก็ว่าอันมาหันบ่เห็นหุงหั่นนะก็มากับบัดนี้ไปถามว่าก็พอเห็นอยู่
อืม
มันก็ไข้ขึ้นกว่าเก่าจักหน่อยเพิ่นว่าน่ะ
โอ้ค่ะ อืมๆอ่าสันตัวเนาะพ่อเนาะความศรัทธาความหยังเฮาคนเฮามันบ่ทอกันเนาะพ่อเนาะค่ะ
ครับครับครับ
ยังสิมาอีกหลายอยู่พวกผมกลับเมื่อนี่ก็หลายอีกหลายอยู่
ค่ะ อืม เอาสาธุสาธุค่ะพ่อที่
ครับครับครับ
ผมนี่ล่ะแนะนำให้เขาเจ้าเบิ่งเจ้าแล้วก็เบิ่งอยู่หั่นคนบ่เชื่อก็แล้ว
ฝาก
แต่ไปว่ะ
แต่ว่ามาถามคนแถวนี้บ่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 มีผู้ใดฮู้
อ่ะ เพอเพิ่นปิดแม่พ่อเพิ่นบ่น่ะบัดนี้อันนี้มาจากสายย่านพญานาคอยู่ทาง ที่ว่าเป็นองค์ปู่องค์ย่าพญานาคนำกันเพิ่นแนะนำแนะนำมาก็เลยค่อยกระตูดกระตูดมาจังซี่นะก็ค่อยได้มาถ่าย
อืม ครับแม่นๆๆ
เพิ่นบ่ได้อยากออกดอก แต่ว่าพ่อหันเห็นมันเป็นเรื่องที่ว่าพิสดารก็เลยอยากให้พี่น้องเฮาได้เห็นนำ
ครับแม่นอยู่
เพราะว่า
ก็เลยมาขอถ่ายทำเพิ่นบ่ได้อยากโด่งอยากดังอีหยังเพิ่นอยากอยู่บัดบ้านๆ
เออ บ้านเก่าผมก็อยู่ตำบลบ้านตองนี่
เพิ่นก็รักษา
เอ
หาเพื่อที่พ่อ
อ
ไปถามเขาเจ้าว่าฮู้จักอยู่บ่ซั่นบ่บ่ฮู้
อืม อืมค่ะนี่บ่แม่นสิถึงข้าวเพิ่นอยากรักษาคนบ่เห็นว่า เพราะว่าบึงกาฬได้สถาปนาเป็นจังหวัดกับปู่พญานาคก็ค่อยได้กระจายออกไปเนาะเพิ่นถูกสาปถูกนั่นไว้เนาะ
ครับแม่นแม่น อืม
ครับผม
คือมันสิถึงเวลาให้มารักษาบ่เนาะพ่อเนาะมันก็บ่แน่เนาะ
จักแหล้ว
กดไปส่องนั้น
ค่ะเอาวันนี้ก็ขอบคุณพ่อหลาย ๆเด้อค่ะขอบคุณค่ะพ่อค่ะ
ครับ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 
ขอบคุณค่ะ ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะนี่ก็เป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะผู้ใดเชื่อผู้ใดศรัทธาก็ค่อยมารักสมรักษาค่ะ
เชื่อต้องมารักสมรักษานะเว้ย
เออถ้าผู้ใดบ่เชื่อก็บ่ต้องมาเด้อพี่น้องเด้ออยู่บ้านหั่นล่ะบ่ต้องว่าให้เพิ่นเด้อค่ะเพิ่นบ่ได้อยากโด่งอยากดังเนาะค่ะแต่ว่าแอดมาขอถ่ายทำเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ดีเนาะ
ค่ะคลิปนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องปองไปทุกท่านนะคะ ที่เขามาเบิ่งมาชมให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองค่ะ พี่น้องค่ะเฮงๆรวยๆค่ะสาธุค่ะแม่
ผมบอกแน่ มีโศกมีลาบน้ำเพิ่นเนาะ